จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสิงโตเจ้าป่าประจันหน้ากับผู้คน และนี่คือเหตุการณ์การเจอกันระหว่างคนกับสิงโตที่ถูกบันทึกภาพไว้ได้ หก สิงโตไล่คนบนรถม้า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อนายโจเซียมาตินและครอบครัว นั่งรถม้าผ่านทุ่งหญ้าในสวนสัตว์เปิดที่ประเทศซิมบับเว พวกเขาเพลิดเพลินไปกับการนั่งรถม้าชมสัตว์ต่างๆ แต่แล้วจู่ๆก็มีสิงโตตัวใหญ่ตัวหนึ่ง วิ่งตามรถม้ามา แล้ววิ่งเข้ามาใกล้รถม้าเรื่อยๆ
Oh my gosh. Yep, it's coming faster.
เมื่อสิงโตใกล้เข้ามารถม้าก็เร่งความเร็วเพื่อหนีสิงโตตัวนี้ ซึ่งพวกเขาคิดว่าหนีพ้นแล้ว แต่ยังไกลไม่พอ
Yes, go, go, go. He's slowing down. Oh, I'm so scared.
ในที่สุดพวกเขาก็ทำความเร็วได้มากพอ จนทำให้สิงโตละความสนใจจากพวกเขาไป และคนบนรถม้าเดินทางต่อไปอย่างปลอดภัย ห้า สิงโตคำราม นักท่องเที่ยวคนหนึ่งขับรถเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ ประเทศแอฟริกาใต้ และพบเข้ากับสิงโตตัวผู้ขนาดใหญ่เดินอยู่ริมทาง สิงโตตัวนี้มีท่าทีที่รำคาญเมื่อรู้ว่ามีคนตามมา จากนั้นมันจึงทำอะไรบางอย่างให้คนคนนี้เลิกยุ่งกับมัน เขาเลื่อนกระจกปิดด้วยความตกใจอย่างสุดขีด และตัดสินใจหยุดบันทึกวิดีโอในที่สุด สี่ แกะรอยเท้าสิงโต นายสตีฟ ฟอลคอนบริดจ์ได้ขับรถเข้าไปในอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ ประเทศแอฟริกาใต้ ในขณะขับรถ เขาได้พบเข้ากับรอยเท้าของเจ้าป่าอย่างสิงโต เขาจึงตัดสินใจลงจากรถ แล้วเข้าไปดูรอยเท้าสิงโตทันที ซึ่งรอยเท้าสิงโตที่เขาพบนั้น มันดูใหม่และชัดมาก
Yes. This is very cool. So one, two lioness. <clears throat> I mean, it is possible they've moved and they've gone completely different side of the property.
จากนั้นเขาจึงตัดสินใจขับรถตามรอยเท้านั้นไป และเมื่อไปถึงจุดหนึ่ง รอยเท้าสิงโตก็หายไป เขาจึงตัดสินใจลงจากรถเพื่อสำรวจบริเวณรอบๆ และพบเข้ากับบางสิ่งที่น่าตกใจ
I want to follow the track with a couple. Oh my word. <laughs> Oh my word.
เขาตกใจกับการเผชิญสิงโตแบบไม่ทันคาดคิด และรีบกลับขึ้นรถขับออกไปจากจุดนั้นโดยทันที สาม สิงโตในทุ่งหญ้าสวรรณา ณ อุทยานแห่งชาติเซเรนเกติ กลางทุ่งหญ้าสวรรณา มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง เดินทางไปที่แห่งนี้ และเผชิญกับเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น เมื่อพวกเขาจอดรถอยู่กลางทุ่งหญ้าสวรรณา หลังจากเห็นกลุ่มสิงโตซุ่มอยู่ในดงหญ้า โชคไม่ดีนักที่สถานการณ์ตึงเครียดกำลังคลืบคลานเข้ามา เมื่อฝูงสิงโตหันมาสนใจพวกเขาที่นั่งอยู่ในรถ และเดินเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆ
Let's go, let's go. Let's go.
Let's go.
Let's go.
Jesus Christ. Please. Let's go, let's go, let's go, let's go. Please, let's go.
Let's go, let's go, please.
Let's go, let's go. I'm not happy with this. Let's go, let's go.
เพื่อความปลอดภัย ไกด์นำเที่ยวจึงตัดสินใจขับรถออกจากจุดนั้นโดยทันที สอง การประจันหน้ากับสิงโตในซิมบับเว ช่วงบ่ายในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสอง นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง ได้เดินสำรวจอยู่ในอุทยานแห่งชาติมานาพูที่ประเทศซิมบับเว และได้เข้าไปในอาณาเขตของสิงโตตัวเมียตัวหนึ่ง ซึ่งมันดูไม่เป็นมิตรกับผู้มาเยือนนัก เมื่อพวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี เจ้าหน้าที่และคนในกลุ่มจึงเริ่มถอยห่างออกจากสิงโตอย่างช้าๆ ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีก เพราะเมื่อพวกเขายิ่งถอยหลัง สิงโตก็ยิ่งแสดงความดุร้ายออกมา
Uh-oh. Stand or walk?
Hey. Keep walking, please. Okay, turn off the cameras now. Concentrate.
จากนั้นเพียงไม่กี่อึดใจ วิดีโอได้หยุดบันทึกภาพไป ซึ่งเหตุการณ์หลังจากนั้นยังคงไม่เป็นที่เปิดเผย หนึ่ง สิงโตแกะรอยตามนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งได้เดินเท้าเข้าไปสำรวจธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติพิลาเนสเบิร์ก ประเทศแอฟริกาใต้ พวกเขาเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามีนักล่าเจ้าถิ่นคอยแกะรอยพวกเขาอยู่ เจ้าหน้าที่ได้สังเกตเห็นว่ามีสิงโตตามมาห่างๆ พวกเขาจึงตัดสินใจถอยห่างออกจากสิงโตอย่างระมัดระวัง
Yeah, I think, yeah, that's why you guys must look where you're going. But just go slowly back.
คนทั้งหมดยืนสังเกตอยู่กับที่ และมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้พยายามเดินเข้าไปให้ใกล้ที่สุด เพื่อดูว่าสิงโตตามมาหรือไม่ หลังจากมองไปรอบๆแล้ว เขาก็รู้สึกปลอดภัย เพราะสิงโตได้หายกลับเข้าไปในป่าแล้ว จากนั้นพวกเขาก็เดินกลับที่พักอย่างปลอดภัย รู้หรือไม่ ไลเกอร์ คือสัตว์ลูกผสมที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างสิงโตตัวผู้และเสือตัวเมีย ซึ่งเมื่อไลเกอร์เกิดมาแล้ว มันจะเป็นหมันโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเหมือนกลไกทางธรรมชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการผสมข้ามสายพันธุ์ จนกลายเป็นพันทาง และไลเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดมีน้ำหนักถึง เก้าร้อย ปอนด์ หรือหนัก สี่ร้อยเก้า กิโลกรัมเลยทีเดียว